เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไป ผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้าย เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจ เหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา และวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจแล้วร้องพร้อมกันมา คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มี โอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง สองเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคิดอะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราคงจะหยุดไว้แค่นั้น
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร่ Hey yeah yeah
แม้เธอคือความงดงามอย่างที่ฉันเคยตามหาเพียงใด แต่ฉันต้องห้ามใจให้ได้ไม่อาจทำให้เธอเป็นของฉัน
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร่ Hey yeah yeah
อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหน ฉันรู้ว่าวันของเราที่เราคอยมันช่างคุ้มเพียงใด ถ้าร่างกายไม่ฟังหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารัก
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร่
Oh yeah Hey yeah yeah ขอเสียงหน่อยได้ไหมมา อยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหน
Yeah yeah yeah. Well, คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง เพราะให้ฉันเห็นเธอสำคัญ
คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่า
ในใจ Yeah, yeah, yeah.
สวัสดีครับผม มีใครอยู่ที่นี่ไหมนะ ไหนถ้ามีคนอยู่ที่นี่ขอเสียงมาหน่อยแล้ว วันนี้นะฮะ ต้องบอกว่ามาที่นี่หลายครั้งบรรยากาศทุกครั้งที่มาอบอุ่นเสมอนะขอบคุณมากๆจริงๆที่มาให้การต้อนรับที่ดีเสมอมานะครับผมก็ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขอีกวันหนึ่งเช่นกันนะฮะ เมื่อกี้ขยับจังหวะกันไปเบาๆเล็กน้อยเวทีแบบนี้เต้นมันซะเหลือเกินผมเลยชอบมันลื่นดี เหมาะกับผู้ชายลื่นๆอย่างผม แม่ คนหรือปลาช่อนจ้ะ เอาเป็นว่า ขอบคุณเจ้าของงานเขาด้วยแล้วกันนะครับที่ ให้ผมได้มามอบความสนุกให้ทุกคนแบบนี้ขอเสียงให้เขาหน่อยฮะขอเสียงให้ Kangzen หน่อยแล้ว ครับผมเชื่อว่างานดีๆแบบนี้นะฮะจัดมาเลือกศิลปินที่ค่อนข้างดีมาขนาดนี้สินค้าเขาก็ต้องดีเป็นธรรมดานะฮะยังไงก็ลองไปเลือกสรรดูได้ครับผมและวินาทีต่อจากนี้ไปเราอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะฮะยกตัวไปด้วยกันเห็นป้ายไฟผมไหม ป้ายไฟนี่หนักมากนะฮะเขายังโยกเลย คนอื่นที่ยืนดูเฉยๆรบกวนโยกตามด้วยเป็นแบบเป็นจังหวะซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ต้องหน้าหลังก็ได้ฮะถ้าหน้าหลังเดี๋ยวมันจะชนกันนะฮะเอาซ้ายขวาก็พอสนุกไปด้วยกันแล้วกันนะฮะกับเพลงนี้ครับ เอามาเทสกันก่อนส่งเสียงขึ้นมาบนเวทีหน่อยแล้ว แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไปเจอกับใครยังไม่เคยหยุด จะเจอกับเธอมันจังงังเกิดอยากเอาใจเธอที่สุดจะทำอย่างไรมันไม่เคยรู้ต้องโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตาม ไหนสัญญาอยู่ไหน โยกไปโยกมาโยกไป โยกมา ต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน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 ประมาณนี้เลือก อย่างที่เขาทำ นให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันในถึงใจ ไปหยิบตำราเอามาดูต่างๆนานาต้องร้อยแปดต่างๆกันไปมันไม่มีหมด แต่อย่างที่ใครว่าดีๆบอกกันมาและขอจดและถูกใจเธอและมันอย่างไหน ต้องสดต้องรักทุกวันเลยคำพูดต้องดูดีต้องช่วยดูแลอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอย ต้องยิ้มเมื่อเจอ ต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ ขอเสียงแดนเซอร์ทางขวามือก่อนเลยมา
เลือกยากเลือกยากจะแค่ดอกไม้น่ะสีที่เธอชอบจะเหลืองหรือจะม่วงสีที่เธอชอบคิด
ทางซ้ายมือเสียงมาหน่อยแล้ว
พูดโน่นพูดนี่เธอจะชอบไหมนี่ไปรับไปถึงที่บ้านแล้วเธอจะชอบเธอจะมาไหม่ล่ะ
พูดอย่างนี้ก็ว่าคิดว่าชอบหนักประมาณนี้หรือ อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงอีกทีนึงหน่อยแล้ว
Yes! You know I'm back in the game. You know who it is, baby.
สองมือปรบมือพร้อมกันสองมือปรบมือพร้อมกันสองมือปรบมือพร้อมกัน
Mr. Chin Chin.
โอ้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  ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่า เพลงสุดท้ายได้ เพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ แต่จะทางเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ถ้าอยากดูข้างหน้าต้องเสียงดังกว่านี้เลยจ้ะ ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อาจจะฉันอาจจะ เสียงหน่อยแล้วเสียงหน่อยแล้ว อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ทุกคนที่อยู่ที่นี่ฮะผมขอความร่วมมือนิดเดียว อยากได้ภาพที่สวยงามให้งานนี้ สองมือของคุณปรบมือไปพร้อมๆกันหน่อยแล้ว บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอถูกใจขอเสียงหน่อยมาเถอะ โอ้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 
สุดยอดมาก โอ้โห ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแดนเซอร์ทั้งสองท่านมากนะคะ เดี๋ยวคุณฮั่นอยู่ก่อน ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าเลยคุณฮั่นค่ะ แม่เป็นไงบ้างคะ เหนื่อย ไหม
ดีครับสนุกดีครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
แฟนคลับเยอะมาก แม่ไม่รู้จะทำอะไรคิดถึงท่านจังเลยอ่ะ <laughs> กรี๊ดลงไปจะโดนตบไหมเนี่ยพึ่งน้อยค่ะอ่ะเดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดนะให้คุณท่านชื่นใจครั้งสิคะ โอ้โห เป็นไงบ้างคุณท่านขามาที่นี่ Kangzen Kenko ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ครับ ผมว่าคงไม่ใช่แค่แฟนคลับผมอย่างเดียวหรอกครับน่าจะเป็นลูกค้าด้วยนะครับผมก็
ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็ขอ หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับโอกาสดีๆในวันนี้ที่ให้ผมได้มามอบความสนุกให้ทุกคนครับผมแล้วก็
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขอให้สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะแล้วก็การจัดงานทุกๆงานของคังเซ็นก็ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม
ค่ะ โอ้โหชื่นใจมากดูคุณท่านแบบนี้เนี่ยเป็นผู้ชายงานก็เยอะนะคะและที่สำคัญเนี่ยต้องถ่ายละครเดี๋ยวมีร้องเพลงออกคอนเสิร์ตไปอีเวนต์งานเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ดูเปล่งปลั่งมากไม่โทรมเลยอยากจะบอกเคล็ดลับในการดูแลตัวเองหน่อยคุณท่านหาคุณท่านเนี่ยมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างให้ตัวเองเนี่ยได้ดูดีขนาดนี้ไม่โทรมยังดูเปล่งปลั่งมีออร่ามาก
ครับผมช่วงนี้ก็มีความสุขนะฮะ
แค่นี้เหรอคะ แค่นี้
ไม่ หมายถึงว่าเราทำให้ตัวเองมีความสุขฮะก็ออกกำลังกายครับผมเขาบอกว่าการออกกำลังกายก็จะหลั่งสารบางชนิดออกมานะฮะทำให้หน้าตาสดใสนะฮะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็เลือกใช้แบบครีมหรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เหมาะสมกับตัวเองครับผม
อ๋อออกกำลังกาย นี่คือเคล็ดลับเลยของคุณท่านเลยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรบ้างคะที่อยากจะให้แฟนคลับหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยได้ติดตามคุณท่านอยู่ตอนนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากผลงาน
ค่ะ
ซีรีส์ The OC Thailand ด้วยแล้วกันนะครับผมก็
ค่ะ
น่าจะ on air วันที่ 20 มกราคมซึ่งเป็นวันเกิดผมพอดียังไงก็
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห
ถือเป็นของขวัญวันเกิดในปีหน้าครับก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะถ่ายทำมานานแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งฮะฝากของเล่นผมใหม่นะจ๊ะวันที่ 15 ตุลาครับผมก็ยังไงก็ ไปเจอกันนะครับ
แหมชื่นใจมากนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณท่านเดอะสตาร์มากนะคะที่ให้เกียรติมาในงาน Kangzen Expo 2015 เดี๋ยวตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณฮั่นเดอะสตาร์หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณท่านมากนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้โห